สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม Full Mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ Full Mag นะครับ มีใครจำด้ามไม้คู่นี้ ได้ไหมครับ มีใครจำได้ไหมเอ่ย ผมเคยทำไปสองคลิปนะครับ เกี่ยวเรื่องของด้ามไม้คู่นี้นะครับ ก็คือ ด้ามไม่ดีโทษปี่โทษปืนนะฮะ ก็ถ้าใครยังไม่ดูแล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ เห็นทุกครั้งไปก็ขัดตาไปนะฮะ แย่เลยนะครับ ของเดิมก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ก็โอเคอยู่นะฮะ อันนี้ก็ของ เอฟ ซี ให้มานะครับ แต่ด้ามไม้นี่สิ ซื้อมาก็เป็นเงินเป็นทองนะครับ ก็หวังว่าจะมาใส่ให้สวยๆเท่ๆสักหน่อยนะครับ มาทำรีวิวให้กับทุกท่านดูนะครับ สรุปว่าใส่ไม่ได้นะครับ ก็คือ ฝั่งทางด้านซ้ายนี่ก็ทำหนาไปนะฮะ ผมพยายามฝนแล้วก็ มันยังหนาอยู่ดีนะฮะ ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ เอามาเปรียบเทียบกับด้ามเดิมแล้วก็ มันยังผิดรูปอยู่นะครับ แย่เลยนะครับผม จะไปวังบุรพาก็ไม่ได้ไปสักทีนะครับ ร่องเซฟเขา มันยังหนานะฮะ มันใส่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวลองเทียบอันเก่าให้ดูนะฮะ แย่เลยนะครับ เอาง่ายๆนะครับส สมาชิกท่านใดเป็นช่างไม้นะฮะ เดี๋ยวผมส่งให้ไปแต่งให้ผมหน่อยได้ไหม <laughs> โอ้ย แย่เลยนะครับ เสียดายเงินร้อยนะฮะ ก็เสียดายนะครับ ไอ้คันจะเก็บไว้เฉยๆก็ก็กระไรอยู่นะครับ ท่านใดเป็นช่างไม้นะครับ แต่งด้ามหนึ่งเก้าหนึ่งให้ผมนะฮะ ผม ยินดีตอบแทน มีค่าใช้จ่ายให้นะครับ ก็ไหนๆซื้อมาแล้วนะครับ ก็เลยไม่อยากจะให้มันเปล่าประโยชน์ไปนะครับ เฮ้ย แย่เลยนะฮะ นี่ด้ามเดิมเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้ของ เอฟ ซี ให้มานะครับ อันนี้ไม่ซื้อมาใหม่นะฮะ หวังจะมาใส่เท่ๆนะฮะ ก็สรุปว่าใส่ไม่ได้นะครับ เฮ้ย ไม่อยากจะเสียดายเงินเปล่าๆนะฮะ ก็อยากจะแต่งนะฮะ แต่งให้มันใช้ได้นะครับ หวังว่า ผู้ติดตามนะครับ ก็คงจะมีท่านใดสักท่านหนึ่งเป็นช่างไม้นะครับ ก็ ส่งชื่อที่อยู่เข้ามานะครับ ใน inbox นะครับ ในเพจ Facebook นะครับ ก็เดี๋ยวผมตอบไปนะครับ ผมจะส่งไปให้นะฮะ ก็ ช่วยนำไปแต่งให้ผมหน่อยนะฮะให้มันใส่ได้นะครับ มันหนาไปนะครับ ฝั่งทางด้าน ไบเซฟนี่มันหนาไปนะครับ นะฮะ ท่านที่ทำด้าม ปืนขายก็ติดต่อเข้ามานะ <laughs> ที่เป็น เอฟ ซี นะครับ ก็อยากให้ท่านแต่งให้นะฮะไม่อยากจะ ทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ใช้งานก็ใช้ไม่ได้นะฮะ ต้องแต่งอย่างเดียวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อเข้ามาทาง inbox เพจ Full Mag นะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาทำคลิปไว้ประมาณนี้นะครับ แหมแย่เลยผมนะฮะ อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับ ขอบคุณที่สละเวลาเข้ามารับชมนะครับ แล้วก็คลิปหน้าพบกันนะครับ ส่วนวันนี้สวัสดีครับ